ถ้าเห็นว่าผลงานของผมนั้นมีคุณค่าพอนะครับ ท่านสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกได้แล้วนะครับ ตอนนี้เพื่อที่จะสนับสนุนช่อง เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับผม ดังนั้นกระผมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่สมัครเป็นสมาชิกของช่องของกระผม โดยการคลิกตามลิงก์ใต้คลิปต่างๆได้แล้วณตอนนี้นะครับผม ต่อของเราเลยนะครับผมหน้าที่ เก้าสิบเก้าสำหรับหนังสือ Close-up สาม นะครับ วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม .สาม ทั่วประเทศที่ใช้หนังสือเล่มนี้นะครับ เขาบอกว่า choose the correct words นะครับ ให้เลือกคำศัพท์ที่ถูกต้อง นั่นก็คือเป็นเรื่อง Gabby's Garden Blog นะครับ เป็นบล็อกของ แกบบี้นะครับที่ได้เขียนเรื่องสวนนะครับ สวนสวนหย่อมเล็กๆนะครับ หน้าบ้านหลังบ้าน ในเรื่องเขาบอกว่า it is very easy to grow plants in your garden นะครับ ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ตรงนี้ระหว่าง grow กับ make นะครับ make ให้ตอบ grow นะครับนะ ให้ตอบ grow เดี๋ยวต้องขออภัยนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้ปิดเสียงเสียงเข้านะครับนะ ครับผมให้เลือกคำว่า grow นะครับ It is very easy to grow plants in your garden นะครับ มันเป็นการเรื่องง่ายนะครับนะที่จะปลูกพืชต่างๆในสวนของคุณ Just follow these tips นะครับ เพียงแต่ให้ปฏิบัติตามนะครับ ข้อต่อไปนี้นะครับ tips หัวข้อต่อไปนี้ First นะครับลำดับแรกนั้นนะครับ you have to คุณจำเป็นต้องนะครับ plant นะครับ some seeds plant เมื่อกี้นะครับเป็นคำนามนะครับ แปลว่าพืชพันธุ์แต่ plant ตัวนี้นะครับในสีชมพูที่เป็นตัวหนังสืออยู่ใน YouTube นะครับ แปลว่าปลูกนะครับนะลำดับแรกนั้นคุณจะต้องปลูก some seeds นะครับเมล็ดพันธุ์พืชก่อนนะครับนะต้องปลูกด้วยเมล็ด seeds นะครับ seeds นะครับ แปลว่าเมล็ดพันธุ์พืช Make sure sunlight can reach this area of the garden นะครับ และก็ให้มั่นใจด้วยนะครับว่าสถานที่ปลูกนั้น แสงอาทิตย์นะครับสามารถที่จะส่องถึงนะครับนะ reach ในพื้นที่นั้นนะครับของสวนของคุณนะครับ It is not good for the plants to be in dark place นะครับ มันไม่เป็นผลดีเลยนะครับนะในการปลูกพืชไว้ในที่ร่มหรือในที่มืดเกินไปนะครับนะที่แสงอาทิตย์ส่องไม่ถึง แปลว่าอย่างนั้นนะครับ ลำดับที่สองนะครับ then และแล้ว you must นะครับคุณต้อง water นะครับให้ตอบว่า water นะครับก็คือแปลว่ารดน้ำนะครับนะ the seeds นะครับเมล็ดพันธุ์เหล่านั้น especially โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ if the weather is warm ถ้าเกิดว่าสภาพอากาศนั้นค่อนข้างร้อนนะครับนะ ถ้าสภาพอากาศหนาวหรือฝนตกอยู่บ้างก็ไม่ต้องนะครับความหมาย ข้อต่อไปนะครับ in about a week นะครับหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปนะครับ you will see the first small green leaves ให้ตอบ leaves นะครับหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปคุณก็จะเห็นใบเขียวๆเล็กๆนะครับนะขึ้นมานะครับนะ you will see the first small green leaves ให้ตอบ leaves นะครับ ไม่ตอบ branch นะครับ branch แปลว่ากิ่งนะครับ ให้ตอบ leaf ก็คือใบ ใบนั้น coming up through the ground นะครับ ใบนั้นก็จะโผล่ขึ้นมาจากพื้นดินนะครับ You don't have to give the plants any special food ซึ่งคุณไม่จำเป็นเลยนะครับ ที่จะต้องให้อาหารพิเศษอะไรแก่พืชเหล่านั้นนะครับนะ All they need is sunlight and water เพราะพืชเหล่านั้นนะครับนะต้องการเพียงแค่แสงแดดและก็น้ำเท่านั้นเองนะครับ โอเคครับผมเป็นประสบการณ์นะครับในครั้งที่สามในการไลฟ์สดทาง TikTok นะครับอ่ะไปต่อครับผม อันนี้คือคำแปลนะครับนะเมื่อกี้ที่แปลไปสี่ข้อนะครับผมมาดูข้อที่ห้ากันต่อนะครับนี่ขึ้นคำแปลให้สำหรับนักเรียนที่จำไม่ได้นะครับว่าแปลว่าอะไรบ้าง ไปข้อที่ห้าต่อนะครับก็บอกว่า your plants will attack insects and other small creatures นะครับ your plants นะครับก็คือพืชพันธุ์นะครับของคุณนั้น will at, at, attract จะถูกโจมตีนะครับจาก insects นะครับจากแมลงต่างๆ and other small creatures และก็สิ่งมีชีวิตนะครับสัตว์สิ่งมีชีวิตอื่นๆนะครับนะ small เล็กๆ ข้อที่ห้านะครับให้เราเติมคำว่า snail นะครับ snail ซึ่งแปลว่าหอยทากนะครับ are slow จะเดินมาอย่างช้าๆนะครับ but แต่ว่า they can eat your plants quickly แต่มันสามารถมากินพืชพันธุ์ของคุณได้อย่างรวดเร็วนะครับ สัตว์ชนิดต่อไปนะครับให้ตอบว่า spiders นะครับแมงมุมนะครับแมงมุม are scary and they could bite you แมงมุมนั้น are scary นะครับน่ากลัวอย่างยิ่งเลย and they นะครับ they ในที่นี้คือแมงมุมหลายๆตัวนะครับ แมงมุมเหล่านั้นนะครับ could bite you อาจจะกัดคุณได้นะครับ ข้อต่อไปครับผมให้เติมคำว่า fly นะครับ F L Y เป็น I เติม E S นะครับ แปลว่าแมลงวันนะครับนะ ไม่ได้แปลว่าการบินนะครับ แมลงวันนั้น are annoying นะครับ เข้ามารบกวนเหลือเกิน especially in the summer if you want to eat out โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับนะในฤดูร้อนนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการออกคุณออกไปกินอาหารข้างนอกนะครับ คุณก็จะเจอแมลงวันเยอะแยะเลยนะครับ ข้อ เก้า นะครับ ให้ตอบคำว่า ant นะครับ ants นะครับ ก็คือมดนั่นเอง มดนั้น work hard work hard ไม่ได้แปลว่าทำงานหนักนะครับนะ แต่แปลว่าขยันนะครับ มดนั้นขยันเหลือเกินนะครับ If you look closely ถ้าเกิดคุณก้มลงไปมองให้เห็นชัดๆนะครับ You can see them in a line as they carry food across your garden. ถ้าคุณก้มลงไปดูชัดๆนะครับ ก็จะเห็นว่ามดนั้นนะครับ เดินกันเป็นเส้นนะครับ a line เดินกันเป็นเส้น as ในขณะที่ they carry food นะครับ มันก็จะแบกนะครับ จะทุกจะขนนะครับนะ อาหารไปด้วยเลยนะครับ ในสวนของคุณนะครับ ข้อต่อไปนะครับ ให้ตอบว่า butterfly นะครับ ซึ่งแปลว่าผีเสื้อนะครับ ผีเสื้อนั้น look very pretty in a garden ผีเสื้อนั้นดูสวยงามมากนะครับนะในสวนของคุณ Some of them have wonderful color like blue and orange บางตัวนั้นนะครับ มีสีสันสวยงาม เช่น สีน้ำเงินหรือสีส้มเป็นต้น จบเลยนะครับสำหรับ insect แมลงนะครับ ใน TikTok นั้นไม่ขยับเลยนะครับนะคุณครูก็ไม่ค่อยเข้าใจหรือว่าเขาตัดไปแล้วนะครับนะ เพราะว่าเวลามาดูย้อนหลังนะครับไลฟ์สดไปหนึ่งชั่วโมง แต่มาดูย้อนหลังดูได้แค่สิบกว่านาทีเองนะครับนะ ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจ ก็ต้องศึกษากันไปนะครับนะ เห็นตอนนี้มันค้างอยู่เลยนะครับ มีปุ่มแดงๆการแจ้งเตือนนะครับนะไม่เข้าใจเหมือนกันว่าปุ่มแดงๆแจ้งเตือนนี่คืออะไร ลองกดปุ่มแดงๆแจ้งเตือนนะครับว่ามันคืออะไร มีปุ่มแดงๆแจ้งเตือนนะครับ อาจจะตัดไปแล้วก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรครับเราไปเรียนกันต่อครับผมในทาง YouTube นะครับนะ โอเคครับผมก็บอกว่า match words นะครับ ให้จับคู่คำศัพท์ to the picture กับรูปภาพนะครับผมดังนั้นก็ไม่ยากเหมือนกันนะครับคำศัพท์ในที่นี้เป็นชื่อของสัตว์นะครับ สัตว์ตัวแรกนะครับก็เป็น snake งูนะครับ ตัวที่สองก็เป็น hamster นะครับ เป็นหนู hamster ตัวที่สามเป็น cat นะครับ เป็นแมว ตัวที่สี่นะครับเป็น canary นะครับ เป็นนกขมิ้นนะครับ สัตว์ตัวที่ห้านะครับ สัตว์ตัวที่ห้าเป็น guinea guinea pig นะครับ guinea pig นะครับ guinea pig ก็คือแปลว่าหนูตะเภานะครับ แล้วก็ rabbit นะครับ กระต่ายนะครับ dog นะครับตัวทีนะครับแหม dog เขียนผิดนะครับนะ dog นะครับนะไม่ใช่ gog อ่าเป็น fog อืม วางมือผิดก็ผิดเลยนะครับ แล้วก็ goldfish นะครับ ก็คือปลาเงินปลาทองนั่นเองนะครับ โอเคครับเขาบอกว่านะครับนะให้ complete sentences with words from E นะครับ ก็คือให้เติมประโยคเหล่านี้ให้สมบูรณ์นะครับ ด้วยนำคำศัพท์จากข้อ F เมื่อกี้ก็คือนำชื่อสัตว์ต่างๆ มาเติมลงไปนั่นเองนะครับ ข้อที่หนึ่งครับผม I want uh, I want a snake as a pet นะครับตอนฉันต้องการที่จะเลี้ยงงูนะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ as a pet but แต่ว่านะครับ my dad said no แต่ว่าคุณพ่อของฉันบอกว่าไม่ไม่นะครับ ไม่อนุญาต My sister นะครับ พี่สาวน้องสาวของฉันนั้น thinks คิดว่านะครับ they are really scary นะครับ they they ในที่นี้ก็คืองูนะครับ งูเหล่านั้นมันน่ากลัวเหลือเกินนะ really scary and they eat rats and mice นะครับ และพวกมันกินหนูนะครับนะ So it wouldn't be easy to get their food ดังนั้นมันไม่ง่ายเลยนะครับนะที่จะนำอาหารมาให้กับสัตว์กับกับงูนะครับนะไม่สมควรเลี้ยง ข้อที่สองครับผม My grandparents นะครับ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับ ไปได้ทั้งสี่ท่านเลยนะครับ ของฉันนั้น have a dog มีสุนัขอยู่หนึ่งตัวนะครับ She lovely หล่อนรักอาอาหล่อนรักสุนัขเหล่านั้นอ่าเดี๋ยวโทษทีครับ she ในที่นี่นะครับเขาแทนคำว่าสุนัขนะครับนะไม่ได้แปลว่าคุณปู่คุณย่านะครับนะเพราะ she เป็นเอกพจน์ก็คือสุนัขตัวนั้นเป็นตัวเมียนะครับนะสุนัขนั้นน่ารักอย่างมากนะครับ She is lovely But แต่ว่า they have to take her they ในที่นี้คือคุณปู่คุณย่านะครับ have to แปลว่าต้องนะครับ take her ก็คือ take สุนัขนะครับนะเขาใช้คำสรรพนามแทนคล้ายๆคนนะครับ ดังนั้นเราต้องเข้าใจด้วยนะครับนะในบางประโยคนั้นมันไม่ได้หมายถึงคนนะครับ หมายถึงสุนัขครับ แต่ว่าท่านจะต้องนำสุนัข for a walk twice twice a day นะครับนำไปเดินเล่นนะครับ วันละสองครั้งนะครับนะ twice a day ข้อต่อไปครับ we have a rabbit นะครับ เรามีกระต่ายนะครับนะ He live in a hut. He ในที่นี้เห็นมันเห็นไหมครับ he ก็แทนกระต่ายเหมือนกันนะครับนะไม่ได้หมายถึงคนนะครับ คุณชยสิทธิ์ฉลาดนะครับ เข้าร่วมแล้วขอขอบคุณมากนะครับ He ในที่นี้คือกระต่ายนะครับ ก็เป็นกระต่ายตัวผู้นะครับเขาใช้คำสรรพนามคำว่า he he lives in a hut hut ในที่นี้นะครับ ถ้า hut เฉยๆ ไม่มี ch นี่แปลว่ากระท่อม แต่ hutch มี ch นะครับ แปลว่ากรงนะครับนะ กรงขังนะครับคล้ายๆคำว่า cage นั่นเองนะครับ กระต่ายจะอยู่ในกรงขังนะครับ in the garden ในสวนนะครับ his favorite food นะครับ his ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ หมายถึงกระต่ายนะครับนะ อาหารที่ชื่นชอบของมันนะครับนะอย่าแปลว่าของเขานะครับของมันคือนะครับ lettuce นะครับ คือผักกาดและก็ cabbage ก็กะหล่ำปลีข้อที่สี่ครับ I have two Chinese pigs นะครับฉันมีนะครับหนูตะเภาสองตัวนะครับ They live in a cage นะครับ พวกมันอาศัยอยู่ในกรง in our kitchen ซึ่งขังเอาไว้ในห้องครัวเลยนะครับนะ But we let them out in the garden when it's sunny แต่เราก็จะปล่อยให้พวกมันไปเดินเล่นในสวนนะครับนะ ถ้าเกิดว่าอากาศนั้นร้อนอบอ้าวข้อที่ห้าครับ The only pet my parents will allow me to have is a goldfish สัตว์เลี้ยงชนิดเดียวเท่านั้นนะครับ ที่คุณพ่อคุณแม่อนุญาตให้ฉันเลี้ยงได้นะครับ แปลว่าอย่างนั้นก็คือปลาเงินปลาทอง นักเรียนพยายามแปลประโยคยาวๆเหล่านี้นะครับ แล้วก็จะเก่งนะครับนะ The only pet pet แปลว่าสัตว์เลี้ยงนะครับ only แปลว่าอย่างเดียวชนิดเดียว The only pet ก็คือสัตว์เลี้ยงชนิดเดียวนะครับ ที่ my parents ที่คุณพ่อคุณแม่ของฉัน will allow me ที่จะอนุญาตให้ฉัน to have me หรือว่าเลี้ยงนะครับ is คือ a goldfish คือปลาเงินปลาทอง It swims around a tank in our living room มันว่ายน้ำนะครับไปรอบๆในอ่างนะครับ ที่เราเลี้ยงไว้ในห้องนั่งเล่นนะครับ I think it's just a really boring life และฉันคิดว่านะครับนะ คิดแทนปลานะครับ คิดว่ามันน่าจะเบื่อจริง ๆ นะครับ มันน่าจะใช้ชีวิตอย่างเบื่อหน่ายนะครับ ถ้าแปล <laughs> ถ้าแปลตรงๆตามภาษาอังกฤษนะครับนะ เพราะว่า life แปลว่าใช้ชีวิตนะครับ หรือว่ามีชีวิตอยู่อย่างเบื่อหน่าย So ดังนั้นนะครับ I want to buy another one to be its friend ฉันก็เลยอยากจะไปซื้อปลาเงินปลาทองอีกสักตัวหนึ่งนะครับ มาเป็นเพื่อนของมันนะครับ it เติม s แปลว่าของมันนะครับ ก็คือมาเป็นเพื่อนมันนั่นเอง ข้อที่หกครับ My uncle has a canaries นะครับ canary โทษทีครับ ไม่มี s คุณลุงนะครับ หรืออคุณอานะครับของฉันมีนกขมิ้นอยู่หนึ่งตัวนะครับ นกขมิ้นเหลืองอ่อน He lives in a cage in his garage นะครับ เขาขังกรงเอาไว้แล้วก็แขวนไว้ในโรงรถนะครับ He ในที่นี้ก็คือนกขมิ้นอีกเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่คนนะครับนะ He sing a lot and I like feeding him นกขมิ้นนั้นร้องร้องนะครับนะ sing ร้องนะครับ ร้องเหลือเกินนะครับ and I like feeding him แต่ฉันก็ชอบในการให้อาหารมันนะครับ feeding him We have a cat เรามีแมวอยู่หนึ่งตัวนะครับ She is really cute and furry. She ในที่นี้ก็คือแมวเหมือนกันนะครับ แมวตัวเมีย แมวตัวเมียนะ แมวตัวเมีย <laughs> นะแหมลิ้นพันกันเลย Very cute น่ารักเหลือเกิน และก็ furry นะครับ ขนก็สวยงามนะครับ ขนฟูเลย But แต่ว่า she ก็คือแมวนะครับ often bring birds and mice back to our house. แต่แมวนั้นนะครับมักจะนำนกนะครับ ไปจับนกหรืออยู่ๆก็ไปจับหนูมานะครับ กลับมายังบ้านนะครับนะคือแมวชอบจับหนูอยู่แล้วนะครับ หนูบ้างงูบ้างนกบ้างนะครับ พาเข้ามาในบ้าน ข้อต่อไปครับผม my brother พี่ชายน้องชายของฉันนั้น has a hamster นะครับ มีหนูฮัมสเตอร์อยู่หนึ่งตัว in a cage in his bedroom นะครับ ขังกรงเอาไว้แล้วก็ไว้ในห้องนอนด้วยเลย It smell bad and it's really boring นะครับ และกลิ่นของมันนี่รู้สึกว่าไม่ดีเลยนะครับนำมาขังไว้ในห้องนอน ยิ่งถ้าเปิดแอร์ด้วยเนี่ยยิ่งเหม็นเลยนะครับ and really boring และก็มันน่าเบื่อเหลือเกินนะครับ It doesn't do much, but it has a wheel to exercise in. มันไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ หนูตะเภาเนี่ย แต่ว่ามันมีวงล้อนะครับ พี่ชายใส่วงล้อให้มันไต่หมุนเล่นนะครับ เพื่อออกกำลังกาย นี่นะครับคือทักษะการสอนของครูอภินันท์นะครับ แปลให้ทุกคำศัพท์แล้วนะครับ เมื่อกี้ทั้ง แปด ข้อแล้วก็ที่แปลลงไปนะครับ จับมาเขียนให้ทุกประโยค ดังที่ขึ้นฉากเอาไว้ให้เห็นใน YouTube นะครับนะ แปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคและโขกด้วยหลักไวยากรณ์นะครับ นี่คือสไตล์การสอนของครูอภินันท์นะครับ และก็จบหน้าที่ เก้าสิบเก้า นะครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay,